ไม่มีฮะไม่มีประตูมิตินะครับ ไม่มีประตูมิติเป็นบาทครับให้เลเวลเป็นเวล3ได้เซตมาเลยตัวแรก โอเคได้เสื้อมาถุงมือมาครบแล้วฮะน้ำตา ได้ Hand of Justice เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยอัมเบรลมา เรียบร้อยเรียบร้อย อัมเบรลมาอัมเบรลมา ปั้นเซต อัมเบรลมีบูเซอร์บอกมีไซรัสเลย ผมอยากเปิดบูเซอร์ให้เซตแบบ ยกหนักๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวเชน แล้วเชนอักเบนมาด้วยนะ เอาเรื่องเหรอ หายแน่ๆหายแน่หายแน่ว้าวอันแรกเลยว้าวเรียบร้อย <laughs> ตะหลิวหายไปแล้ว เรื่องอะไรครับเนี่ย เหมือนกันเป๊ะ เปิดมา อัมเบลกำลังจะเปิดเหมือนกันเป๊ะ ที่แถวเดียวกันได้เกราะ Healing Orb ได้ความเสียหายเพิ่มเติม ความเสียหายเพิ่มเติมไหม No your enemy วางง่ายดิ เราไป4เฟสเหรอ เราไป5เฟส อ่ะ5เฟส ลิซันด้ายังแบกได้อยู่ไหมครับน่าจะไม่ได้ฮะ เพราะว่ายังไม่มีปรับ balance นะ น่าจะไม่ไหวแล้วต้องรอดูว่าในอะไร14.11 จะมีปรับหรือเปล่า อุ้ยโดนจับเข้าหม้อนี่ไงลิซันด้าแบกไม่ได้ ปกติต้องตายแล้วอันนี้ไม่ตาย <laughs> เอามาดู damage ลิซันด้า เฮ้ยเอาเรื่องอยู่อะ ที่หนึ่งวะหรือเธอแบกได้แล้ววะ เอาไว้ เอามาเล่งตังเอามาเล่งตัง <laughs> เอ้แต่ผมโดน damage ลิซันด้าเยอะอยู่เลย <laughs> ผมไม่มีกันเวทหรอ
No prison can hold.
ตั้งแต่โดนโยนใช่ ตั้งแต่โดนเอาออกไปโดนโยนออกไปอ่ะ มันแบบ damage หายไปเยอะมากเลย โอ้เจ็บมากเลยเชน เบาเชนเบา โหเชนแล้วตีแต่เซตนะ อ๋อตีตัวอื่นละ ไม่ไหวปะ ไม่ไหวปะตีเตียกเตียกเตียก สุดยอด มารีโลเชนในหมดนี้ ดูเชนทู damage ไปเลย หมดเลยครับหมดในที่ชั่วอะไรช่องที่ชั่วหมดที่ได้ตังค์เยอะๆหน่อย เสกไม่มีนะ โอมาอาลี
Story is not yet finished.
Is this part of a new strategy?
โอ้โกคอเลคเตอร์ ใส่เหลือใครยังไม่ใส่ใส่หมดแล้วมั้งเนี่ย นี่ยังไม่ใส่ โยเดะไม่มีเลยรีเปอร์ไม่ได้เปิดเลยฮะ ฝากไว้ก่อนนะ มันได้ AD นะ น่าให้ตัวอื่นให้ตัวกายภาพน่าดี จอเกาะจะได้ง่ายขึ้นหน่อย วันนี้กับคนดูใช่ไหมครับต่อคิวเลยใช่ครับวันนี้เล่นกับคนดูฮะใช่ ปกติไลฟ์ก็เล่นกับคนดูอย่างเดียวเลยฮะ นอกจากเล่นเกมอื่น <laughs> แต่ติดโล่หนาไปหน่อยวะ ปึ๊บ ปุ้ม โอเค ผมไม่เอาแล้ว AD ไปเอาอะไรเด ไปเอาอะไรเด ไปเอาโอะโอได้โล่ โอได้โล่เมื่อเริ่ม เอาเทสได้กรอบ
Fate hunts you today.
New unit hitting the bench.
มันต้องเน้นอัมเบิลนะเอาจริงๆเอาอัมเบิลต้องไป6อ่ะถึงจะได้ค่าได้25เปอร์ เปิดขั้นเดียวหรือ2ขั้นก็ได้ ไปเอาวอร์เดนมาเสริมยืนโอ้โหแตกอะเสร็จ ตามที่ผมเล่นส่วนมากถ้าออกตัว5บาทผมจะแพ้ต้องออก4บาท พอเล่นได้อ่ะ4บาทถ้า2ดาวมันโอเคเลย5บาทถ้ามันไม่2มันไม่ไหวอะ แต่5บาทเซตนี้ก็หลายตัวอยู่ที่แบบไม่ค่อยไหว
That one, folks.
<laughs> ลิ ซันด้าอย่างงี้โอ้โหกว่าจะมา กว่า damage จะมาแล้ว damage เดี่ยว มีเว่ยมันช้านะแต่มันแรงอ่ะแต่มันช้า โคตรช้าเลย เรดบอส15วิ ว่า15วิน่าสนใจ
This story is not yet finished.
Home team padding the roster.
รีเดมยังไม่มีเนาะ อาจจะยังไม่ต้องมี ไม่รู้จะให้ใครให้เทสได้อยู่ เทสยังไม่2
Every flower blooms to be seen.
เทสอีกตัวไซล่ามาแล้ว ซินด้า
I will
มาแล้ว
See how this trait plays out.
อูเดียซอยยิกเลยใช่ ความเร็วช่างต่าง มาดูว่าลิซาด้าแบกไหวไม่ไหวโอ้เซตผมจะแตกกันเนี่ย โอ้โหแล้วโดนจับลงหม้อดิแตกเลย เอามาซีซี เอามาปั๊มตัง ดูดิ ลิซันด้า item 3ชิ้น แต่คือแอส2ชิ้น แอสนี่ damage เยอะกว่า ปกติจะแรงกว่านี้นะ โอ้โหโอ้โหช่องก็ไม่ค่อยจะมี อ่ะ ได้โชจินครับได้บิ๊กเจมฮะบิ๊กเจม stack กันบิ๊ก คนใส่ต้องไม่ตายใช่ไหม เวลาช่างเร็ว <laughs> เวลาช่างเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวถอดของอาลีมีที่ถอดอยู่ ผมตายด้วยการจับลงหม้อ คาถาดาบ ไปโกคาแรคเตอร์ไปให้ใครเดี๋ยว มันได้คลี มันต้องเป็นให้เอดี มันน่าจะเป็นให้ไอเดีย ไม่ก็เฟ ของดาวครับสวยแล้วฮะ เทสไป2สักทีไอเทมมาเต็มไปหมด โอ้ยเบื่อวะ นี่อะไรเอ่ย โล่ จะถูกแปลงเป็นพลังชีวิตสูงสุดแทน2 Archangel ยืนได้ปะ จะไป2 Archangel ก็ได้ เฟส6แล้วทีมนี้ ปึ้ม15 วิฮะ ตีแรงขึ้น ไซรัสมาช่วยแบกได้อยู่ ไซรัสที่2
Trying to paint on water.
ไอเทมพลังเวทนั่น ผมจะให้ซินด้า อัมเบรล มีที่ถอด เดี๋ยวเราเอาเทสขึ้น2ดาว เกียดรอ มายืนหน้า
What could this combo mean?
ซินด้ามีที่ถอด ไม่เป็นไร
Trait is active. We won't see that coming.
นาโช ปุ๊บ โกเลยให้โกคาแรคเตอร์ไอเดียใช่ ไอเดียไอ้นี่ปะ คิดอยู่เหมือนกัน คิดอยู่ว่าจะทำอยู่เหมือนกัน แต่ของซินด้าครบแล้วนี่หว่า โอ้โหเซตตาย ไอเดียลงตัวต่อไปได้ดูเอลลิสคัน อุ้ย
Home team starting up a unit.
เต็มที่เต็มเกิน ขาดอะไรฮะ ขาดธนู ไม่มีธนู รีเดม หมดแล้ว ไม่มีธนูเสื้อมาแล้วกัน ไหวปะ ต้องสุ่มไหม ว่าน่าจะพอได้อยู่ อ่ะโอเค
Like trying to paint on water.
ไหวเว้ยบทนี้ปั๊มไม่ทัน <laughs> ปั๊มหรือจะสู้สุ่ม <laughs> บับเบิลเวสให้ใครวะเนี่ย ไม่บับเบิลเวสจะเป็นคลาวการ์ดคอมโบก็เปลี่ยนโล่ บิ๊กเจมให้ตัวอื่นมา บิ๊กเจมให้ โอ้ ใส่ไม่ทันแล้ว เปลี่ยนโล่เป็น HP โอ้ยเซตผมโดนลงหม้ออีกแล้วเนี่ย ไม่ตาย เอาเรื่องอยู่เซตจะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ไอเดียอยู่ที่นี้ ตัวต่อไป ดากอนลอร์ดไม่มี เก็บไว้ก่อน
Stick to the plan.
We have a plan?
ต่อไปเมื่อกี้มันน่าจะเป็นอาเซียแหละ แล้วผมขายไปแล้วอาเซียตัวเล็กดีมากครับอาเซียแหละ หรือไม่ก็เป็นเฟส6
Art is empty without
เสก ยังไงก็เล่นแบบนี้ไป 15 วิทำงานตีแรงขึ้น
Relax and leave the fate guide.
ไซรัส2อาร์ค <laughs> ผมยัดให้รัวๆเลยไซรัส2อาร์ค เหลืออะไรฮะ เหลือเฟดอะ เราเปลี่ยนตัวเฟดได้ตัวหนึ่ง เปลี่ยนตัวเฟดเป็นอะไรสักตัว ลิซันด้าเป็นอูเดียได้ เอปัง ลองสุ่มดู
Stick to the plan.
We have a plan?
ไม่ก็เฟดเป็นนี่เว่ย2 ดาวแล้วนี่ ได้พลังเวทมา อ่ะได้ เดดแคป โอเค แต่ไม่เชื่อมอะไร
From the pages of history and on to the bench.
รอบหน้าเต็มเลยครับรอบหน้ายังครับคิวโล่งๆแล้ว ผมมีที่ถอดใช้ไปแล้วปะ ที่ถอดหายไปไหนวะ เหมือนที่ถอดจะหายไป อู้เซต เอ้ยไม่ใช่เซตโอ้ย เชน
Our team is down, but they are far from out.
มันเอาเรื่อง
Envy heroes.
What could this combo mean? New unit hitting the bench.
Wouldn't wish my fate on anybody.
Home team picking up a key unit.
Legends untold in word and
ไม่มีอะไรเลย มีอาเซีย ตั้งมันละ
Such power from the pages of history and on to the bench.
อยู่นี่ยังไม่สองเลยฮะ โอ้โห ผมติดโดนลงหม้อว่ะ ผมติด CC ลิซานด้า โอ้โห โดนลงหม้ออีกแล้วเซ็ต ม่องเท่งก็โดนลงหม้อเลยแหละเฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายก็จะตาย ไม่จะตายก็ตายตอนนี้แหละ <laughs> เอาเฟย
That's a
เอาเฟยออก ใช่ฮะเอาเฟยออก
monster, folks.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
The plan.
เพราะว่าเฟดมันได้แค่นี้
A stellar draft from the home team.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขาดอะไรฮะขาด IE ที่ถอดไม่มี ที่ถอดใช้ไปแล้วใช่ไหมIE
I
ลุยลุยลุยได้ขั้นหนึ่ง ลุยได้ขั้นหนึ่งอ่ะลุยมา
We'll have to see how this trait plays out.
ลุยดุบวกเลือดทั้งทีม
My journey's only beginning. You got spirit.
ไปทำเชน30,000 damage ว้าเอาเรื่อง อึ๊บ แตกไปเนี่ย15 วิแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน damage ไม่ทัน ตุ้มเวย โอ้ไม่ทัน ไม่ทัน ขาดตัวแทง โอ้แต้ม เฮ้ยกดผิด กด E เฉย
I will not hold back. Is this part of a new strategy?
Time to take what's ours!
Home team stirring up a unit.
<coughs> หกผีไปให้มอส หกผีไปให้มอสเลยช้าเลย โอ้ โลอย่างเยอะ กูเก็บไม่หมดว่ะ เซตผมมันไม่อัมเบล6
Tell a different tale.
ไม่เจอ
Monsters are everywhere.
เจอไม่เจอ
Some call me evil. Shall I prove them right?
ว้า ไม่มี ไม่มีไม่มี ถ้าอัมเบล6มันจะวางตัวง่ายกว่านี้ จะไม่โดนหม้อลิซันด้าเลย ต้องทิ้งเซต เอางั้นเหรอ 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 โอเค
Like trying to paint on water.
ไม่มีมันไม่มี และอัมเบลเหมือนกันนะ ผมไม่รู้อยากได้อะไรวะ รถฮิวเรามีแล้ว ดุบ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 ลุกดุบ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 โอ้ไม่ดุบวะอ่ะดุบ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  ดุบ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 
I channel the spirits I feel closest to.
ไม่มีมันไม่มี มันไม่มีมันไม่มี
Wish my fate on anybody.
มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มี
A huge
มันไม่มี
score across the board.
มันไม่มีอยู่จริงมันไม่มีอยู่จริง
I will not hold back. Oh, a big bye.
รวมตัว มันไม่มีมันไม่มี ใครบอกให้ทิ้งเซตครับ ใคร เซตผม3 ดาวนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
And there it is.
ว่าตึงเลย
For the home team.
ว่าเริ่มใหม่